สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมดพามาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองของที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะคะ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกจะเป็นผานพวนนะคะ ผานพวนใบ 22 นะคะ ตัวนี้ใบ 22 ตัวนี้ราคา 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาท ใส่ 32 ถึง 40 แรงใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตาช้างนะคะ ใบ 22 เหมือนกัน ผานพวนตาช้างใบ 22 ตัวนี้ก็ใส่ 34 ถึง 40 แรงนะคะ ตัวนี้ราคา 23,500 บาทนะคะ ตาช้าง ตัวนี้จะเป็นผาน 3 นะคะ ผาน 3 โครง 4 ตาช้างนะคะ ตัวนี้น้องมดปรับสภาพให้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 20,000 นะคะ ตัวนี้ราคา 20,000 บาท ผานบุกเบิกตัวนี้ 20,000 บาทนะคะ ใส่ 34 ใส่ได้จนถึง 50 แรงเลยนะคะ ผานบุกเบิก ตัวนี้เป็นตัวเสียบนะคะ ตัวเสียบใส่หลังรถไถ 8,500 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ โรตารี่2เมตร30นะคะ ใส่รถไถรุ่น M ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ราคา 40,000 บาทนะคะ 40,000 บาท ใบสวยนะคะ ใบสวยพร้อมใช้งานเลย โรตารี่ตาช้างตัวนี้จองแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าจองไว้แล้ว มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตาช้างเหมือนกันนะคะ โรตารี่ตาช้างตัวนี้เมตร60 เมตร60 ตัวนี้ราคา 22,000 บาทนะคะ พร้อมยอย พร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็เมตร65นะคะ ตัวนี้เมตร65 ตัวนี้ใบเต็มใบสวย น้องมดขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ตัวนี้เมตร65 ตัวนี้ราคา 19,900 บาทนะคะ ขายตามสภาพ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรสอบถามน้องมดได้นะคะ 0917140982 ค่ะ หรือว่าจะมาดูมาชมมาได้เลยนะคะ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ